ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Blox Fruits ใหม่ล่าสุดแล้วครับทุกคนเห็นไหมตอนนี้เวลผมขึ้นพันเลย แล้วอีกสคริปต์หนึงก็เป็นสคริปต์เสกผลทุกคนเห็นไหมผลมันหล่นมาจากฟ้าเต็มไปหมดเลย ทุกคนสคริปต์นี้มันดีจริงๆสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ผมก็มีสคริปต์ Blox Fruits มารีวิวแล้วนะครับทุกคนก็คือสคริปต์เนี่ยดีมากทุกคนก็คือแบบ มาลงดันแป๊บเดียวเว้ยแล้วก็ทำเผ่า V4 อ่ะไวมากเลยทีเนี้ยทำไก่ตันอ่ะทุกคนคือทำแป๊บเดียวก็แบบเวลตันแหละก็คือสคริปต์เนี่ยแม่งโคตรดีเว้ย มาคือสคริปต์เนี้ยสามารถหาเกาะลับได้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมก็จะมาโชว์ auto farm ให้ทุกคนดูก่อนนะ มาทุกคน อะไรวะ ทำไมมัน teleport ไม่ได้วะเนี่ย ทุกคนก็รอมัน tween ไปนิดนึงนะก็ประมาณนี้ คือสคริปต์เนี้ยดีมากทุกคนก็คือแบบผมเคยรีวิวแหละคลิปที่แล้ว คือคลิปที่แล้วได้ยอดวิวเยอะมาก ถูก โอ้ยผมเปิดเร็วอีกอะ ทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยแบบดีจริงๆมาเดี๋ยวผมก็จะมาโชว์ auto farm ให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันแบบดีขนาดไหน มันก็ไปรับ quest ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็ไปฟาร์ม แล้วทีนี้มันอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ตีกันวะทุกคน จะบอกนะว่าต้องเลือกอันนั้นด้วยอ่ะ ไม่ต้องปะ อ๋อเลยต้องเลือกอาวุธด้วยนะทุกคน คือต้องเลือกอาวุธก่อนเหรอถึงจะไม่ถึงมันจะนั่นทุกคนมันต้องเลือกอาวุธก่อนเห็นด้วยทุกคนมันต้องเลือกอาวุธก่อนจริงๆก็คือถ้าทุกคนไม่เลือกอาวุธอะ คือมันจะตีมันไม่ได้เว้ยทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยประมาณนี้เลยมาต่อไปทุกคนก็สามารถ ต่อไปเป็นสคริปต์ฟาร์มกล่องนะทุกคนก็คือแบบมันจะ บินไปเก็บกล่องรอบๆให้ก็คือแบบสคริปต์เนี้ยดีมาก ต่อไปทุกคนเฮ้ยทุกคนมัน ก็อะไรประมาณนี้แหละทุกคนก็คือสคริปต์เนี้ยดีมาก อันนี้ก็ไปเก็บกล่องดีป่าวะมันจะไปเก็บกล่องฮาโลวีนทุกคนเรามาอยู่กล่องฮาโลวีนพอดีมาเดี๋ยวผมก็ ลอง auto farm กระดูกนะทุกคนมามันก็จะไปฟาร์มกระดูกให้อย่างนี้นะ คือทุกคนเราจะได้กระดูกเยอะมากคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เปิดแบบ เปิดเกมทิ้งไว้อะคือดีจริงๆ ทุกคนตัวรันที่ผมใช้อะคือตัวรันเวฟนะทุกคนสามารถกดลิงก์ที่แบบที่ตัวรันผมซื้อได้ที่ตัวรันที่ผมใช้ได้คือมันดีจริงๆ ทุกคนเราผมขอหน่อยว่าอย่าใช้ตัวรัน Snap Z ที่มีคนไปรีวิวที่แบบคนใหญ่ๆเขาไปรีวิวกันอะ คือมันไม่ดีคือตัวรัน Snap Z อะคือรันสคริปต์โง่ๆอะ คือมันก็แบบโดนค้างมันค้างแล้วอะแล้วมันก็หลุดคือไปซื้อเวฟมาใช้ดีกว่า ไหนวะเนี่ยคือไปซื้อตัวรันเวฟมันเนี้ยมาใช้ดีกว่ามันดีกว่า Snap Z อีก บอกเลย แม่งคือไปซื้อ Snap Z มาใช้อะ คือมันไม่ได้ดีอะเข้าใจป่ะทุกคนมาเริ่มบ่นแล้วมาครับลองจะ teleport ไปที่ แมนชั่นนะทุกคนไหนวะ นี่ทุกคนแล้ว teleport ไปที่แมนชั่น ทุกคนผมก็อยู่ที่แมนชั่นแล้วมาต่อไป มันจะมาอยู่ที่แถบผลปีศาจนะทุกคนก็คือนี้ก็คือสามารถดึงผลไม้ทั้งหมดแล้วก็ผมสามารถสุ่มผลไม้ได้ด้วย ทุกคนผมสุ่มแล้วผมได้ผลบอมอีกแล้ว <sighs> มาทิ้งไว้ก่อน นี่เอาทุกคนเราสามารถ เฮ้ยเลยเหรอ <gasps> ว้ายแรงมากเลยเนี่ยทุกคนคืออะไรวะ คือใช้โปรมาก มาต่อไปทุกคนก็สามารถแบบทำเผ่า V4 ได้นะทุกคนก็แบบ teleport ไปที่บนต้นไม้ใหญ่ ข้างบนมีอะไรวะทุกคนไหนลองมาดิ โอ้ โห นานเลยดิ ก็อะไรประมาณนี้นะทุกคนสคริปต์นี้ดีมาก คนคือเริ่มสงสัยแล้วว่าเสียงไมค์ผมดังไหมปะแต่ละรอบอะ โอ้ทุกคนเราก็มาที่นี่แล้วนะครับ ทุกคนอะไรวะที่ทำเผ่าวะ ใช่อะไรประมาณนี้ทุกคนทำยังไงอะไรวะไม่รู้ว่าทำยังไงอะ อ๋อนี่ออกทุกคนก็สคริปต์นี้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สคริปต์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์เอาสคริปต์ผมก็ จะมีเป็นคลิปแปะไว้ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมอัดวันนี้3คลิปแล้ว เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ว่าง ผมติดธุระ ไม่ใช่ผมจะออกไปใช้ตังค์ คือรวยเกินนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แล้วผมไปแล้วครับทุกคน